หลังนี้ดุนะครับเล็กแต่ดุนะครับล่อเต็มตัวเลยครับเต็มมือด้วย แต่ว่าสวยนะครับนี่ครับ หัวน้ำสองก้อนนะครับผมอ่อนสวยนะครับ ครับก็สวัสดีต่อเลยนะครับผม นี่ มาตีผึ้งนะครับผมเมื่อกี้ไลฟ์สดผ่านโทนนะครับ นี่อันนี้จะเป็นหน้าที่พรานเอสครับผมไอ้หนุ่มผึ้งเล็ก <laughs> ไอ้หนุ่มผึ้งจิ๋ว นี่ครับเห็นรังผึ้งไหมครับ รังประมาณสักศอกกว่าๆนะครับ สี่สิบเซนได้ พรานโทนบอกว่า ปล่อยให้เป็นหน้าที่พรานเอสนะครับผมหลังนี้ ไม่สมไม่สมราคาพรานโทนนะครับ นี่ครับ นี่วันนี้มากับพรานครับ พรานบรรลาด
เอามั่งเอามั่ง
นี่ พรานบิ๊กครับผม พรานโทนบอกเมื่อกี้ถอดใจเลยเมื่อกี้โดนไปเกือบสองร้อยตัวนะครับโดนตอนขาลงนะครับ <laughs> นี่พรานพจน์นะครับผมนี่พรานบรรลาด
ไอ้ผาท่ายาง
ผ่านท่ายางอ๋อผ่านท่ายางโอ้ ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมส่วนหลังนี้เป็นหน้าที่ผมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันที่ ใต้ต้นอีกทีนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใต้หลังแล้วนะครับผมเกือบถึงหลังแล้วครับ เห็นไหมครับผม แต่ว่าเถาวัลย์หนานะครับผมดูนะครับ ต้องขอเวลาถางอีกสักพักนึงนะครับผม เหนื่อยนะครับ ร้อนด้วย <laughs> ไม่ได้ตอกถอยขึ้นนะครับผม ครับเดี๋ยวไปลุยต่อเลยครับ หลังนี้ดุนะครับเล็กแต่ดุนะครับล่อเต็มตัวเลยครับเต็มมือด้วย แต่ว่าสวยนะครับนี่ครับ หัวน้ำสองก้อนนะครับผมอ่อนสวยนะครับ เดี๋ยวหาที่จับก่อนนะครับผม โห ข้างล่างร้อนไรพี่ข้างบนโดนนะ <laughs> ครับผมก็จะได้ท่านี้นะครับ โอ้ ครบขวัญไม่ทันใจเลยครับตอนนี้ ดุนะครับ อืม อ่อนสวยๆแล้วครับผม หนึ่งแผ่นครับ สองแผ่นครับผม ขอเก็บหัวน้ำนะครับ เนี่ยครับดูครับขวัญก็ช่วยไม่ได้นะครับผมเต็มมือเลยนะครับผม มุดด้วยครับผม หลังนี้ โหดสุดๆครับ แต่ทนได้ครับผม หนึ่งก้อนผ่านไปครับ โอเคครับผม สองก้อนไปที่เรียบร้อยครับผม สวยนะครับ เสร็จแล้ว ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับผม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผม หลังนี้ขอบอกนะครับโดนเต็มตัวเต็มมือเลยครับผม มุดถูด้วยครับตอนนี้ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ